สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โฮมเพ้นท์ รีวิว นะคะ วันนี้นะคะขอเสนอตอนสี JBP Smart นะคะ ใช้ดีจึงบอกเพื่อน <laughs> วันนี้นะคะสีอยู่กับพี่อาร์มเหมือนเดิมนะคะไม่รอช้าค่ะพี่อาร์มเชื่อว่าลูกค้าต้องอยากรู้แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สีรุ่นนี้ค่ะใช้ทาอะไรแล้วก็เป็นสีเกรดไหนคะพี่อาร์ม
ค่ะ ค่ะ เป็นสีเกรดมาตรฐานนะคะ ใช้ทาผนังอาคารภายนอกภายในค่ะ
ไฮไลท์แล้วก็จุดขายหลักๆเลยค่ะพี่อาร์มของตัวนี้
ค่ะ ก็คือตัวนี้ปกป้องเชื้อโรคและแบคทีเรียนะคะ มีเนื้อสีมาก ปกปิดพื้นผิวได้ดีนะคะ แล้วก็ทาพื้นที่ได้มากสีไม่ซีดจางง่ายค่ะ
สมศรีแอบได้ยินมาว่าตัวนี้ก็ top seller อีกแล้วขายดีอีกแล้วใช่ไหมคะพี่อาร์มน่าซื้อมากๆเลยตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วสีรุ่นนี้นะคะมีกี่รุ่นย่อยแล้วก็มีเนื้อสีให้เลือกกี่เนื้อสีคะพี่อาร์ม
ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสี JBP นะคะ Smart Clean นะคะ ถ้าตัว Smart Clean เนี่ยเป็นภายในด้านนะคะ แล้วก็ JBP Smart Coat เป็นภายนอกด้านค่ะ JBP Smart Coat ชนิดกึ่งเงาค่ะ ภายนอกค่ะ
นะคะ แล้วสีตัวนี้นะคะ เหมาะกับพื้นผิวแบบไหนไม่เหมาะกับพื้นผิวแบบไหนคะพี่อาร์ม
ค่ะตัวนี้ก็คือเหมาะกับเป็นพื้นผิวพวกปูนฉาบนะคะ คอนกรีต อิฐนะคะ แล้วก็ผนังนะคะ ยิปซัมพวกเนี้ยค่ะ แผ่นเรียบได้หมดเลยจ้ะ
ถึงเขาจะขายดีแค่ไหนแต่ก็ไม่สามารถทาได้ทุกพื้นผิวใช่ไหมคะต้องมีข้อยกเว้นเนาะ
ใช่ก็คือใช่ไม่เหมาะกับงานเหล็กนะคะ งานไม้แล้วก็พื้นที่เหยียบย่ำค่ะ
ย้ำนะคะ ข้อควรระวังคือทาเหล็กไม่ได้
ใช่
ทาไม้ไม่ได้ ทาพื้นที่เหยียบย่ำไม่ได้นั่นเองนะคะ
ค่ะ ไม่ได้ใช่ค่ะ
ระบบการทาค่ะพี่อาม
ค่ะ ระบบการทานะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นรองพื้นปูนใหม่นะคะ ภายในเนี่ยจะเป็น JBP Smart Clean นะคะ 7700 นะคะ แล้วก็รองพื้นปูนเก่านะคะ
ค่ะ
ใช้เป็น Contact Primer นะคะ เบอร์ 971 ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวอเนกประสงค์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ได้ทั้งปูนใหม่ปูนเก่าภายนอกภายในเลย ตัวนี้จะเป็นMulti Purpose Primer ค่ะเบอร์ 2000 ใช่
สำเนียงนิดนึงนะคะ multi purpose นะคะ
ค่ะ
S นิดนึงนะคะ
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้ยี่ห้ออื่นที่เทียบเคียงเกรดกันนะคะ
ค่ะ
พี่อามแนะนำรุ่นไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างถ้าเป็น toa นะคะ ก็จะเป็น Four Season ค่ะ ถ้าเป็นโจตันนะคะ ก็จะเป็นตระกูล Essence ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็น เบเยอร์ ก็จะเป็น Five Star นะคะ เป็น ICI ก็จะเป็น Super Coat ค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าสีที่พี่อามกล่าวมาเนี่ยขายดีทุกรุ่นเลยนะคะและถ้าคุณลูกค้านะคะอยากซื้อสี
ใช่ค่ะ
JBP Smart ตัวนี้นั่นเองนะคะสามารถซื้อได้ที่
ค่ะ
Home Paint ทั้ง 7 สาขาใกล้บ้านคุณเลยนะคะ
7 สาขา
Home Paint Outlet ศูนย์สีราคาขายส่งนะคะ
ค่ะ
เราขายส่งด้วยราคาส่งตั้งแต่ทางแรกที่ซื้อเลยนะคะ สีเราเยอะกว่านะคะ ราคาเราก็โดนใจกว่านะคะ งานเล็กงานใหญ่เราก็ยินดีให้บริการหมดเลยนะคะ
ค่ะ
สั่งเยอะเราส่งฟรีนะคะ สั่งน้อยเราก็ส่งได้เหมือนกันนะ อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตแล้วว่าสั่งน้อยส่งไหม
ค่ะ
โฮมเพ้นท์เราส่งหมดเลยนะคะ
ส่งค่ะ
ก็สามารถโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 7464555 ค่ะ หรือว่าจะเป็น Line แอดนะคะ @homepen นั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากจะดูรีวิวสินค้านะคะ ก็เข้าไปรับชมรับฟังได้เลยนะคะที่ www นะคะ homepaint.co.th นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรนะคะ ก็ให้รอติดตามกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ